ไปยังก็
ปลูกไว้
หัวไว้
อันเจ้าสร้างหนูบ่
ครับขอบคุณนี่นะเด้อ
สองตัว
แล้วก็ของผู้ใดก็ไปที่สอน
ว่างหันนะของอันว่างหันนะบ้านอัน
สั่งนู้นนะแต่
บ้านบึง บ้านหนองสลามมาสร้างบัด มาเอาอยากได้หนูสดมันเลยบ่มี เพราะว่าหนูสดเอาไปเบิดแล้ว
บ่ทันใหญ่บ่
ฮะ
บ่ทันใหญ่
สั่ง 200ตัวบ่
200ตัวเฮ้ย
สองตัว
สองตัว
โตสองโต
อ๋อ
สองตัวโอ้ย200ตัว
ถ้าไปกินไปอย่างน้อยกินหลายก่อน
แม่แต่ก็ยิ้มซะเลยโอ่งแตกพอดีเลย
เห็นว่าท่าน
เฮ้ยท่าน
พอดีละมาแล้วจะบอกให้แล้วหลานชายก็อยากกินหนูอยู่
น้ำมนต์บ่
แม่
ว่านาฬิกางามเลยตา
โอ้ยนี่กาประเตนให้แต่ของขวัญปีใหม่พุ่นเนาะ
โอ้สวยมากครับ สีทอง
ของขวัญปีใหม่น่ะแต่เอาให้
ป้าแตนเอาให้
ห้อยประแตนเอาให้ประแตนซื้อให้
นาแต่อยู่หน้าบ่นาแต่
ประแตนไปสกล
อ๋อ นี่ครับตาชาญเราไปนานะครับ
ไปสกลไปประผล
รถไฟฟ้าไปใช่รถไฟฟ้า
ฮะ
รถไฟฟ้า
อยู่ข้างหน้า
บ่ไป
เดี๋ยวว่าที่เราอาจจะไปนะ ไม่ใช่เลย
มน ลำคนเดียวได้ไหม
เดียเหรอ
มนลำคนเดียวได้ไหม
ไอเดียเหรอ
ต้อง มีย่าเหรอ
ไอเดียเหรอ
ไอเดียไม่เห็นครับ นี่ครับน้ำมนต์ตามหาเพื่อนนะครับ เราถ่ายหน้าบ้านเนาะ
แต่ก่อนเนี่ยตอนที่อ๋อยไม่ทำบ้านรถเคยจอดเราได้ดูกันทุกคัน
เดี๋ยวให้บ้านแล้วก่อนให้บ้านแล้วกัน
ไปบ้านแล้วก่อน
เดี๋ยวน้องมานั่งอยู่นี่อ๋อน้องแนน
สวัสดี
สวัสดีครับ ลุงมนไทยกันเลยตัว นี่ต้องเป็นพี่อ๋อผู้เดียว
ต้องพี่อ๋อสโลแกน
<laughs>
รถทุกคันต้องเป็นพี่อ๋อ
ใช่ไหม
เนี่ยต้องคอนเทนต์พี่อ๋อเลย ถ่ายรถเนี่ย แล้วแกจะได้ช็อตเด็ดประจำ
เข้าแนวยิงพี่อ๋อ
ใช่
โดน
ต้อง <laughs> พี่อ๋อ
<laughs> โดนระยะ เข้าระยะ
พี่อ๋อเนี่ยเป็นหน่วยสแกนเลยนะสแกนรถเลยนะ
อืม
แต่ก่อนเนี่ยพี่ใครปุ๊บเข้ามานี่บนสักสองรอบนี่โทรศัพท์ปั๊บเลยเนี่ย แกจะถ่ายติดเลย
อืม
อย่างเคสของเมื่อเช้าเนี่ยเขามาปล่อยเงินกู้กระโชกโลกโหกหักเนี่ยถ้าพี่อ๋ออยู่นะเรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวใกล้ๆกันเขาก็ไป
นี่บรรยากาศที่หน้าบ้านนะครับ
มาถึงได้กี่คลิปแล้วเนี่ย
เพิ่งลงครับคลิปหนึ่ง
เห็นเตือนไปอยู่คลิปหนึ่งบ่
คลิปหนึ่ง
คลิปหลังบ้านเนี่ย
นี่บรรยากาศ
พูดแต่ 400,000เหรอ
หน้าบ้านลุงผู้ใด
เป็นนะ
ยัง
200,000 ปลาย
สามสามสาม
ไปสามเลย
นี่ครับบรรยากาศ ตรงปู่ปาริจิตนะครับ นี่มีรั้วกั้นไว้นะครับ รั้วกั้น เป็นเขตนะครับ มีพี่ FC นะครับคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นปู่นะครับก็พามาดูนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับฝั่งนู้นโน้ดำหน้าแล้วมาเนาะ ข้างหลังเป็นภูหลวงนะครับบรรยากาศดีมาก นี่มันอากาศครึ้มๆนะวันนี้มันฝนจะตกที่บ้านกกอก จกตาลุงม่นกัน รอกินข้าวครับเอาเลยครับ มานายิ้มอะไรนะครับดูอะไรก็ยิ้มไป
อ๋อ ดูคลิปดูอะไรเขาตั้งให้เขาตั้งชื่อให้
หมดแล้วพี่อ๋อหมดแล้ว
อ๋อฟาดหัวให้
เขาพาดให้
หมดแล้วพี่อ๋อ
ถ้าพาดแรงๆต้องเป็นคนนี้
อันนี้ <laughs> สายหนักอ่ะ
ใช่แหละ ก็นั่งคิดอยู่ว่า กระแสจะเป็นยังไงตอนนี้
พี่อ๋อได้ลูกเพิ่มอีกคนหนึ่งนะ
อืม
จะโดนด่า
กระดิกหางไวมากเลย ยังไงอิ่มไหม
อิ่มแล้ว ผมหิวเข่าไหลเลย
นิกกี้
มีกินน้ำมันอากาศร้อน
โอ้ลืมผสมข้าวให้กินเนาะนั่น
คลุกข้าวจริง
พี่รัฐกินข้าวเนี่ยพี่อ๋อ มันฝนจะตกนะตอนนี้ บรรยากาศหน้าบ้าน
กินข้าวเลยนิกกี้
มีน้ำมาขวดนึง
ดูชื่อพี่โอ
โอ้ย ยุบแล้วเนี่ย
ไม่พี่อ๋อผอมลงนะผอมลงผอมลง
นั่นเห็นไหม เห็นไหมล่ะ
แต่ก่อนอ้วนกว่านี้
พร้อมแล้วเห็นไหมนั่น
ผมก็ผอมแล้ว ผมก็พุงยุบแล้วเหมือนกัน
<laughs> ยังกำหุ้งวะ
เที่ยงนี้อยู่กับพิตตี้
อ๋อ เดี๋ยวอัปเดตหน้าบ้าน
ตำบักฮุงมาจากไหนเนาะ
นะ เราตักให้นะช้อนนี้ก็ตักเลย
มีแค่นั้นแล้วยังจะแบ่งอีกเหรอครับลุงมน
จากโอ้เราก็อุตส่าห์ เกรงใจ
คนไทยคนไทยนะ
มีอยู่ช้อนสองช้อน
ว่านายเอพ่อลืมมันให้เมื่อกี้นี่
ไหนยังกินลุงม่อน
ตำประกอบกับไข่
เอ้าไม่เข่าป่ะ
บอกินเรื่อยๆเนี่ยนะ
อ๋อ ท้องทองเนาะเอาเลยเอาเลยผมกินมาแล้ว
ใช่ไหม เพราะว่าใส่ไอ้พัดอันนั้นแล้วรอบนึงแล้ว
กินมาแล้ว นี่บรรยากาศวัดไอ้ไม่ใช่วัดภูหลวง ภูผา ภูเหล็กไฟภูเหล็กไฟข้างหลังเนี่ยโอ้ยไปมา2 อาทิตย์ลงแล้ว
ขวาภูเหล็กไฟซ้ายภู
ภูผาแอก
ผาแอก เอา
โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ